นี่นะครับผมนี่คือมันสำปะหลังอายุ 9 เดือนนะครับ เมื่อ ทำการปลูกเมื่อวันที่ 1 หรือว่าในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็ ขุดถอนในช่วง ปลายเดือนหรือสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ อายุก็จะครบ 9 เดือนพอดีนะครับ เป็นมันที่ผม ยกดูแล้วก็ทำการวิเคราะห์ดูนะครับ มันสำปะหลัง ในแปลงนี้จะมีน้ำหนักต่อเง่าอยู่ที่ประมาณ 3-5 กิโลหรือ สูงสุดอยู่ประมาณ 7 กิโลนะครับผมก็ไม่ได้เอาตาชั่งมาชั่งให้ดูด้วยนะครับ แต่เป็นมันสำปะหลังที่มีระบบหัวที่ สม่ำเสมอดีพอสมควรนะครับ ถึงจะ ครับผมก็จากที่สอบถามพี่เจ้าของรถแล้วนะครับ ผมก็ ราคารับซื้อ3บาท20 3บาท25นะครับ ไปขายก็อยู่ได้ เปอร์เซ็นต์ที่ประมาณ 20% ก็อยู่ที่ประมาณ2บาท30 2บาท20 2บาท30นะครับผมก็ถือว่าช่วง
วิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำมาเพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรไร่มันสำปะหลัง ขอให้เกษตรกรทุกท่านรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องรถไถโคราชชาแนลอีกแล้วนะครับผมพบกันประจำวันพุธและวันอาทิตย์ของสัปดาห์นะครับผมครับผมวันอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับผมได้มาถ่ายทำมันสำปะหลังในแปลงนะครับผมซึ่งมาทันนะครับ พี่ๆป้าๆน้าๆลุงๆเขากำลังขุดถอนกันอยู่นะครับผมนึกว่าจะมาไม่ทันอีกแล้วนะครับ ก็มาเกือบค่ำแล้วแต่กำลังเห็นเขาขุดถอนนะครับ มันสำปะหลังกำลังจะออกพอดีกำลังจะเสร็จพอดีนะครับผมก็ได้มาเก็บคลิป รอบสุดท้ายนะครับ น่าจะรถคันที่3ที่4แล้วแหละที่เขาออกไปนะครับผมมันสำปะหลังในแปลงนี้นะครับ ก็อายุประมาณ9เดือนนะครับ ปลูกเมื่อเดือนมีนาคมนะครับผมก็ขุดถอนในช่วงเดือนสิ้นเดือนพฤศจิกายนก็จะอยู่ราวๆ9เดือนนะครับผมเดี๋ยวมาพูดถึงการวัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ จากที่สอบถาม พี่เจ้าของไร่มาแล้วนะครับ ผมจะพูดคุยในคลิปนี้นะครับ ไปรับชมหัวมันสำปะหลังกันดีกว่าครับ นี่นะครับผมนี่คือมันสำปะหลังอายุ 9 เดือนนะครับ เมื่อ ทำการปลูกเมื่อวันที่ 1 หรือว่าในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ แล้วก็ ขุดถอนในช่วง ปลายเดือนหรือสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ อายุก็จะครบ 9 เดือนพอดีนะครับ เป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยอง 72 นะครับผมก็ นะครับดินยังมีความชื้นอยู่ช่วงนี้เปอร์เซ็นต์แป้งขยับดีขึ้นนะครับผมเมื่อก่อนหน้านี้จะขุดได้อยู่ที่ประมาณ 14-17 หรือสูงสุด 20 นะครับ ช่วงนี้ก็จะมี 20 21 22% ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากเขาจะเข้าสู่ในช่วงหน้าหนาวแล้วก็ดินจะเริ่ม แห้งนะครับ ในความชื้นในดินก็จะเริ่มหายไปหมดนะครับ มันสำปะหลังก็จะมีเปอร์เซ็นต์แป้งที่ดีขึ้นนะครับ นี่เขาขุดถอนเสร็จแล้วนะครับ ผมเขากำลังจะออกเที่ยวสุดท้ายกำลังจะเตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับ ก็มาทันพอดีนะครับ ผม นี่ก็เลยผมก็เลยเข้ามาถ่ายนะครับ เป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยอง 72 นะครับ มีผลผลิตต่อไร่เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ 3-5 ตัน และสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 8-10 ตันต่อไร่นะครับ ผม แปลงนี้เป็นมันสำปะหลังที่ไม่ได้ยกล่องนะครับ เป็นมันสำปะหลังที่ไม่ได้ยกล่องนะครับ ผม จากสอบถามมาแล้วเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับแปลงที่ผมเคยถ่ายนะครับ ที่มีผลผลิตไร่ละ8 ถึง 9 8 ถึง 10 ตันนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันเลย เขาบอกจากที่สอบถามนะครับ ผม แต่ก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ของดินและก็การดูแลนะครับ ผมต้นถึงได้สูงโปร่งนะครับ แปลงที่มีผลผลิตเยอะๆนะครับ แปลงนี้ก็ ต้นพันธุ์ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ อายุ 9 เดือนนะครับ ผม นี่นะครับ ผม เป็นท่อนพันธุ์ที่สวยงามเหมือนกันนะครับครับผมจากที่ผม ยกดูแล้วก็ทำการวิเคราะห์ดูนะครับ มันสำปะหลัง ในแปลงนี้จะมีน้ำหนักต่อเง่าอยู่ที่ประมาณ 3-5 กิโลหรือ สูงสุดอยู่ประมาณ 7 กิโลนะครับ ผมก็ไม่ได้เอาตาชั่งมาชั่งให้ดูด้วยนะครับ แต่เป็นมันสำปะหลังที่มีระบบหัวที่ สม่ำเสมอดีพอสมควรนะครับ ถึงจะไม่ได้ยกล่องนะครับ ผมเขาจะได้เรื่องของความ สม่ำเสมอนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดกมากนะครับ เหมือนแปลงที่มีระบบหัวที่ได้8 ถึง 10 ตันนะครับ ก็เป็นมันสำปะหลังระบบหัวที่ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ สมบูรณ์นะครับ เนี่ย ก็ถือว่าให้ผลผลิตดีนะครับ น้ำหนักต่อเง่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เมื่ออายุ 9 เดือนขึ้นไปนะครับ ผมก็เขาก็จะมีน้ำหนักต่อเง่าที่ดีนะครับ ผม นี่นะครับ ก็ ในแปลงนี้ก็จะมี เรื่องของ พื้นที่เสียเยอะพอสมควรนะครับ เนื่องจากเขาไม่ได้ยกล่อง แล้วก็ ต้นพันธุ์ ก็ดูเหมือนจะ ยังมีต้นเล็กต้นใหญ่ ปะปนกันไปนะครับ ผม ก็เดี๋ยวสอบถาม โชเฟอร์เจ้าของรถก่อนนะครับ ครับผมก็จากที่สอบถามพี่เจ้าของรถแล้วนะครับ ผมก็ ราคารับซื้อ3บาท20 3บาท25นะครับ ไปขายก็อยู่ได้ ได้เปอร์เซ็นต์ที่ประมาณ 20%ก็อยู่ที่ประมาณ2บาท30 2บาท20 2บาท30นะครับ ผมก็ถือว่าช่วงนี้เป็นมันสำปะหลังเป็นช่วงขาลงของมันสำปะหลังก็ว่าได้นะครับ ผม ก็แต่ว่าราคารับซื้อก็ยังสูงอยู่นะครับ2บาทกว่าอยู่นะครับ ผมก็ถือว่า ยังไม่หลุด บาท ยังไม่หลุด2บาทนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูระบบหัวใหญ่ๆกันบ้าง โอ้ย นี่นะครับ อายุ 9 เดือนนะครับ ผมก็มีระบบหัวที่ดีนะครับ ก็เขาขุดเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จบ ขุดจบไปแล้วน่าจะออกไปหลายรถแล้วนะครับแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มนะครับ ผม ระบบหัว ถ้าดูแลดีๆนะครับ ผมยกร่องดีๆ ผมว่าหัวเขาจะยาวจะใหญ่อยู่นะครับ โหดูเง่านี้เห็นไหมครับ นี่ เขามีระบบหัวที่ใหญ่ที่ยาวนะครับผมสมบูรณ์อายุ 9 เดือนก็ได้ อายุพอดี แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีเลย 12 เดือนเขาจะมีน้ำหนักที่สมดุลนะครับผม ถ้าดินไม่มีความชื้นนะครับ ถ้าดินคายความชื้นมากกว่านี้นะครับ เปอร์เซ็นต์อาจจะเพิ่มขึ้น เรื่อยๆนะครับผมนี่นะครับ เป็นมันสำปะหลังสายพันธุ์ระยอง 72 นะครับ เป็นแปลงที่ผมมาถ่ายก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่มีการยกร่องนะครับ เป็นการดูแลแบบง่ายๆนะครับ ผม ผลผลิตก็ดีตลอดนะครับ โซนนี้เป็นมันสำปะหลังที่มีผลผลิตดี และก็ปลอดไวรัสใบด่างพอสมควรนะครับ ผมเป็นพื้นที่ที่ น่าปลูกมันสำปะหลังมาก แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากนะครับ โซนนี้นะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ถือว่ามาเก็บข้อมูลนะครับ ว่ามันสำปะหลังขุดถอนในช่วงหน้าแล้งเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งจะขยับขึ้นหรือเปล่านะครับ จากที่สอบถามมาแล้วนะครับ มันสำปะหลังก็เริ่มขยับเปอร์เซ็นต์แป้งเริ่มขยับขึ้นทีละนิดเองนะครับ ก็ช่วงนี้ 20%แล้ว ผมว่าในช่วงเดือนมกรากุมภามีนาไปเนี่ยก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามสภาพอากาศที่แห้งที่แล้งขึ้นนะครับ ผมนี่ก็เป็นมันสำปะหลังอายุ 9 เดือนที่มีระบบหัวที่สวยงามเหมือนกันนะครับ ผม ความสม่ำเสมอนะครับ ก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ผมก็ใครที่วางแผนจะขุดถอนมันสำปะหลังในช่วง เดือนธันวามกรานี่ก็วางแผนกันดีๆนะครับ เมื่อดินไม่มีความชื้นแล้วมันสำปะหลังก็จะสะสมแป้งได้ดีนะครับ ผมการตรวจวัดเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงขาลงของมันสำปะหลังนะครับ ผมขุดถอนในช่วงนี้ก็ได้เปอร์เซ็นต์ ได้ราคารับซื้อไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ผม ครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรถไถโคราชชาแนลทำคลิปดีๆทำคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับมันสำปะหลังและราคามันสำปะหลังออกมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ